ข้อ สามร้อยหกสิบ ผู้มีปัญญาควรขจัดมลทินของตนทีละน้อยทีละน้อยในขณะในขณะโดยลำดับไปเหมือนช่างทองชำระสนิมแห่งเงินฉะนั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอนุปุเพนะคือโดยอนุกรมได้แก่โดยลำดับบทว่าเมธาวีความว่าผู้ประกอบด้วยปัญญาอันรุ่งเรืองในธรรมกระทำกุศลทีละน้อยทีละน้อยในขณะในขณะคือในโอกาสในโอกาสบาทคาถาว่ากัมมาโรรัชตัสเสวะความว่าเหมือนช่างทองชำระสนิมแห่งทองฉะนั้นบทว่านิทเมความว่าพึงขจัดคือพึงปัดเป่ามลทินคือราคะเป็นต้นของตนอธิบายว่าเหมือนอย่างว่าช่างทองล้อมทองแล้วบุไล่สนิมออกคราวเดียวเท่านั้นย่อมไม่อาจเพื่อจะทำเครื่องประดับแปลกๆได้แต่เมื่อหลอมบุไล่สนิมออกบ่อยๆแต่นั้นย่อมทำให้เป็นเครื่องประดับหลากๆได้หลายชนิดฉันใดผู้เป็นบัณฑิตกระทำกุศลอยู่บ่อยๆขจัดมลทินของตนได้แล้วย่อมเป็นผู้มีมลทินอันขจัดแล้วคือหากิเลสมิได้ฉะนั้นในอวสานแห่งคาถาพราหมณ์นั้นได้เป็นโสดาบันแล้วเรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่งจบคาถาว่าด้วยบทว่าความสันโดษจบ